สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ X2 นะครับอย่างที่คลิปที่แล้วนะครับที่เราบอกกันว่าเดี๋ยวเราจะไปออกทริปกันนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องติ X2 ด้วยนะครับผมจะเอาคันนี้ไปหนึ่งคันแล้วก็รถไอ้หลังอีกหนึ่งคันนะฮะก็คือทรงเชงของมันนั่นแหละนะครับแต่ตอนเนี้ยคือพวกเจมพวกไอซ์อ่ะไปกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับไปกันตั้งแต่ตีห้านะครับผมอันนี้ประมาณน่าจะแปดเก้าโมงละตอนนี้นะครับน่าจะเก้าโมงกว่าละนะครับผมโทรศัพท์อยู่นู่นไม่ได้ดูนะครับก็โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปปลุกไอ้หลังก่อนนะครับให้มันมาช่วยทำรถแล้วก็ล้างรถเตรียมขึ้นเอาขึ้นรถตู้ไปนะคือผมจะไม่ขับไปนะเพื่อนนะเพราะว่าขับยังไงมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วอ่ะมันขับของผมมันขับได้อยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ กิโลแค่เนี้ยมันก็หมดแล้วนะครับผมจะเอาไปขับที่นู่นทีเดียวเดี๋ยวเอาขึ้นรถตู้ไปพร้อมกับรถไอ้หลังเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าตอนนี้ไอ้หลังมันตื่นหรือยังนะครับไปโอเคทุกคนตอนนี้มันนอนอยู่ที่สตูนะไอ้หลังนะ มันนอนที่สตูนะ โอ้โห เฮียอะไรเนี่ย ไอ้กล้วย มึงไม่ต้องมาสรรหามึงออกไปเลย ไอ้กล้วยลุกขึ้นไป หลังน้องชายพี่ หลัง <laughs> ตื่นได้แล้วจะไปไหมเนี่ยเขาไปกันหมดแล้วเนี่ยไอ้หลังน้องชายตื่นนี่น้องเอาเร็วๆน้องชายลุกไปเตรียมรถ จะไปไหมเนี่ย ฮะ ไปเปล่ากูว่านอนเช้าทรงนี้กูว่านอนเช้า อือ
ไม่เช้าก็เกือบ
ตอนนี้นาฬิกาแปดโมงนะครับไอ้เก้าโมงกว่าแล้วนะครับนี่ครับ เก้าโมงกว่านะครับอันนี้โทรศัพท์มันนะ
นะครับ
แจ้งแจ้งเตือนแจ้งเตือน Roblox เต็มเลยนะครับนี่ Free Fire
ไม่ถึงเช้านะครับแค่เกือบนะครับ
เออหือไปอาบน้ำเลยน้องชายโอ้โหเอาไอ้กล้วยเข้ามานอนอีกกูเหลือเชื่อจริงๆเลย
มันเข้ามาเองอ่ะ
ไม่ต้องมามองหน้ากูไอ้กล้วยไปเตรียมรถจะได้เตรียมตัวกันออกเดินทาง สายคิวเดี๋ยวพาขับลงเขื่อนวันเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
<laughs> เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวรอไอ้หลังอาบน้ำเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียมเตรียมรถของผมก่อนนะครับเพราะว่ารถไอ้หลังอ่ะผมเปลี่ยนกล่องให้มันเมื่อคืนแล้วมันไม่ทำสุดเลยเลยผมก็ต้องมานั่งเปลี่ยนกล่องให้มัน เพื่อที่จะให้มันขับได้กันนานๆหน่อยเอาโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปเตรียมความพร้อมรถของผมก่อนนะครับก็คือรถของผมวันเนี้ยโอ้โหแสงโคตรจ้าแสงจ้าจัดทุกคนเดี๋ยวผมพาไปทำรถของผมก่อนนะครับก็คือรถของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนซิงค์น้ำนะครับก็คือเราจะเน้นดันกันละคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเน้นดันกันละเพราะว่ากล่องของผมเนี่ยลอง test ดูละขับได้ไกลขับได้แรงนะครับก็คือเป็นกล่องโมนั่นแหละที่ผมโมขึ้นมาเองนะครับโมเป็นสามสิบหก MOSFET นะครับก็ step นี้กล่องไม่ค่อยร้อนนะถ้าผมทำนะคือกล่องไม่ค่อยร้อนแต่ผมอยากจะใส่ซิงค์น้ำให้มันเย็นกว่าเดิมแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูซิงค์น้ำก่อนอันดับแรกเลยโอเคทุกคนซิงค์น้ำที่ผมจะใส่นะครับก็เป็นซิงค์น้ำของหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่อันนี้คือการสร้างนะครับอันนี้คือเป็นงานไทยประดิษฐ์นะครับเป็นงานไทยประดิษฐ์หรือว่าไทยทำนั่นเองนะครับอันนี้คือผมส่งให้เพื่อนผมทำนะนี่ เป็นงานสร้างนะครับเป็นซิงค์หนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่า ทำเป็นระบบน้ำนะครับนี่เฟี้ยวๆเลยทำได้ทุกรุ่นนะครับ อี เอ็ม สามสิบ อี เอ็ม ห้าสิบ อี เอ็ม หนึ่งร้อย อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทำได้หมดนะครับขอแค่มีใจรักในการสร้างนะครับผมนี่ดูงานสร้างก็จะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่ามันเป็นงานสร้างอ่ะเพื่อนงานสร้างก็คืองานสร้างอ่ะเออ นะครับเนี่ยงานสร้างนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีทางเดินน้ำนะครับน้ำก็จะเข้าไปเลี้ยงในนี้แล้วก็ออกมานี้ไม่ใช่น้ำเปล่านะบอกก่อนนะเป็นน้ำน้ำหล่อเย็นนะเราไม่ใช่ว่าใส่แค่ซิงค์ก็จะเย็นนะครับเอ่อหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเราต้องมีก่อนเลยอันดับแรกเนี่ยหม้อน้ำต่อไปก็เป็นปั๊มนะครับเพื่อที่จะดูดน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็ถ่ายน้ำยาหล่อเย็นออกนะครับแล้วก็จะมีถังพักน้ำในตัวปั๊มแบบนี้นะครับผมอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการจับใส่คันนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพราะว่าผมต้องรื้อเยอะมากๆเลยนะรื้อเกือบหมดเลยนะครับนะโอเคทุกคนไปพร้อมไหมยังเนี่ย
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วไหนดูรถหน่อยนี่เห็นไหม
นี่
รถไอ้หลังนะครับนี่ผมเอามาจริงนะผมบอกก่อนนะรถไอ้หลังนี่ วางรถไอ้หลังได้คันนึงวางรถผมได้คันนึงตอนนี้เราอยู่ไหนละ
เราอยู่ที่ปั๊ม ปั๊มแห่งหนึ่งแหละ
ปั๊มแห่งหนึ่งซึ่งห่างจากบ้านเราประมาณห้ากิโลแล้วเราต้องเดินทางอีกประมาณสามสิบกว่าโลสี่สิบโลอ่ะ
ใช่ ซึ่งผมก็จะนอน
<laughs> นอนเลยเต็มที่เพราะว่าเราใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยน่าจะประมาณ โหสองชั่วโมงได้ต้องมีอ่ะไปถึงนู่นน่าจะประมาณบ่ายสองอ่ะ
รถน่าจะติดด้วย
รถไม่ติดหรอกเพราะว่าพี่แซด
<laughs>
<laughs> เพราะว่าพี่แซดก็นี่นะครับข้อดีของรถตู้คือว่าเราสามารถวางได้เลยสองคันนะครับพร้อมนะคือเอางี้มึงเจอมึงเจอร้อยยี่สิบห้าหรืออะไรมึงไม่ต้องสนใจ
กูยกลงแดกหมด
เออมึงแดกมึงนั่งสวนแล้วมึงก็
ยกลงบิดแซงบิดแซงอย่างเดียวไม่ไม่
แล้วมึงแล้วมึงก็แบบว่าทำหน้าทะเลนอะไรก็ได้แบบฟอนตีนอ้อนตีนอะไรเงี้ย แต่ตัวใครถ้าเกิดโดนตีนมาตัวใครตัวมันนะ
ผมขึ้นรถเลย เขาไม่อยู่
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวขอเดินทางก่อนเดี๋ยวเราเจอกันที่อ่า นครนายกเลยเพราะว่าไอ้ปาล์มตามมาละ
ใช่
ไอ้ปาล์มตามมาละวันนี้ผมจอดเติมน้ำมันนิดหน่อยนะครับ
จอดเติมน้ำมันเฉย
อ่าโอเคทุกคนเจอกัน อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เมื่อกี้นี้ผมจะบอกว่าผมทิ้งไอ้หลัง โอ้โหเมื่อกี้ผมทิ้งไอ้หลังไปดันมาที่ไปดันคนเดียวแต่ว่า
แต่ว่าขากลับผมดันมาด้วยดิ
อะไรนะ
ขากลับผมดันมาด้วย
ขากลับ ขากลับคือไอ้หลังซ้อนมากับผมนะตอนแรกไอ้ตอนตอนตอน
ก็ก็หัวก็ก็หัวก็ก็รู้มือก็หัวครับ ก็ก็อยู่หัว
หน้า หน้าโดนกระทืบปากอีกแล้ว อ่ะก็ตอนนี้ไอ้หลังเอารถลงแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้มัน ขับดันเล่นแถวๆนี้แหละ เอาไอ้หลัง เอาคันเมื่อกี้ป่ะ
ฮะ
เอาคันเมื่อกี้ไหม
โอ้ยน่าจะแดกคิวแล้วมั้ง
ไหนลองดิเอาลองเลยดิอ่ะโอ้โหของจริงของจริงอยู่นี่แล้วครับของจริงอยู่นี่แล้วแม่งไม่มีร้อยยี่สิบห้าให้เล่นเลยว่ะหลัง พลาดว่ะจริง พลาดจริงเนี่ยดูดิโอ้โห เฮ้ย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 ของจริงจัดเมื่อกี้นี้ผมเอาคันนู้นไปไปเล่นมานั่นเพื่อนนะเนี่ยเดี๋ยวพามาดูก่อน เมื่อกี้นี้ผมเอาคันนี้ไปเล่นมา เนี่ยตอนนี้ก็ ล้อไม่ต้องพูดถึงล้อแน่นอนนะครับ โอ้โหหลังมาจับล้อดิ เอามือแตะๆล้อดิ
พูดร้อน
โคตรร้อนอ่ะ เอาหลังดันดันดันให้ดูหน่อยดิโอ้โหมันเป็นยังไงวะคันนี้ ระวังรถด้วยระวังรถด้วย ของจริงจัดนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอมันกลับมาก่อนวันนี้รถผมร้อนละนะครับเมื่อกี้ไปดันมาน่าจะ โอ้โห เมื่อกี้ดูหน้าไมค์อ่ะประมาณสิบห้าโลอ่ะเออประมาณสิบห้าโลกว่าๆเลยนะครับขาไปอย่างเดียวนะขากลับอีกประมาณสิบกว่าโลนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมาไงตอนแรกผมดัน ดันดันแข่งกับพวกไอเจมพวกอะไรเงี้ยถ้าเกิดคลิปไอเจมถ่ายไว้ทันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับก็มาแล้วไอหลังมาแล้ว ฮะ
ไปดันให้ดู
อ่าระวังด้วยเมื่อกี้นี้ผมไม่กล้าให้มันไปดันกับพวกผมนะเพราะว่ามันมีแต่พวกมอไซค์ไงเออมันมีแต่พวกมอไซค์แล้วทีเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะครับอืมมันจะอันตรายพอสมควรเลยโมเสร็จโมกล่องรอบนี้เสร็จก็เอาไปใส่ซิงค์น้ำนะอยากให้เพื่อนๆเห็น ซิงค์น้ำอันนี้ผมก็เปิดระบบน้ำทิ้งไว้นะมาแล้วมาแล้ว โอ้โห แรงจัดเสียงหวานเจี๊ยบ
มันไม่ค่อยแรง
ไม่ค่อยแรงอีกโอ้โหแต่เมื่อกี้เสียงหวานเจี๊ยบเลยนะบอกไม่ค่อยแรง
ไม่แรงจริงรู้สึกอ่ะ
เหรอ ผมใส่สงสัยต้องไปแบตร้อยโวลต์แล้วมั้งพี่ว่า
มันมันไม่ไหลอ่ะ
อ๋อมันไม่ไหลมันตันเหรอ
มันจะตันน่าจะต้อง
มันตันนะรถไอ้หลังมันตันนะ
เปิดเปิดต้นแม่งตันยาวเลยทีนี้
เฮ้ยแต่ต้นมันแรง
ต้นแรงแต่แม่งแม่งตันยาวเลยอ่ะ
อ๋อต้นแรงแต่ปลายไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห ต้นแรงแต่
ไปไม่รอด
ปลายไม่ได้อีก
พวกก็ดันมาไกลอ่ะ
ผมอย่างที่ผมบอก ผมดันนั่นแหละไปสิบห้าโลกลับอีกสิบกว่าโลสิบห้าโล โอ้โหเหลือเชื่อ แม่งโคตรไกลอ่ะบอกเลย อุณหภูมิก็เหมือนเดิมสบายๆวันนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้เห็นไอ้หลังดันกับพวกแก๊งร้อยยี่สิบห้านั้นเพื่อนเพราะว่ามีแต่คันใหญ่
นั่นแหละเดี๋ยวผมโดนหามไปแดก
เออมีแต่คันใหญ่แล้วแบบพอถ้าเกิดไอ้หลังรถมันคันเล็กไงเขาจะมองไม่เห็นกันพอมองไม่เห็นเดี๋ยวนี้เกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายขึ้น
เพราะเดี๋ยวผมบีบแซงขึ้นมานี่เขามองไม่เห็นเขาแซงผมกลับนี่
นะครับ เออ
ผมตายอีกเหรอ
ใช่เดี๋ยวไอ้หลังบอกว่ามันยังไม่แรงพอก็ถ้าเกิดไอ้หลังบอกว่าไม่แรงก็แสดงว่า มันขับจนชินแล้วจนรู้สึกว่าความแรงมันไม่มีแล้ว
ใช่
นะครับ นี่แหละตอนแรก โอ้ย
เฮียเจ๊ว่าสัตว์
เสียงโคตรดังเลย เอาเอาเอา
นี่จับกล้องนี่พี่
แม่งก็คือว่าไอ้หลังอ่ะมันขับ step เนี่ยจนจนชินแล้วมันก็เลยคิดว่ารู้สึกว่าไม่แรงนะครับก็เลยเดี๋ยว เราขายแบตลูกนี้ชุดนี้ใครจะเอาทักมาแบตหกสิบโวลต์กับล้อ
เข้ามาได้เลย
หนึ่งพัน วัตต์ใครจะเอาทักแชทมาได้ปล่อยในราคาแบบ เอฟ ซี แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะข้ามรุ่นเลยเดี๋ยวไอ้หลังจะไปล้อสัก สามพัน สัก
แบตร้อย
แบตสักเจ็ดสิบสองหรือไม่ก็ร้อยโวลต์แม่งไปเลยก็
กล่องแม่งร้อยห้าสิบ
เออหูถ้าเกิด step นั้นนะมึงจะเอามีคันแม่บ้านลงเชงกูได้เปล่า ขับไม่ได้เลย ขนาดผมขับรถแบบว่าขับ step ใหญ่นะยังรู้สึกว่าโอ้โหเฮียแม่งแรง แรงมากคือมันคันมันเล็กอ่ะแล้วมัน
จริง แต่กล่องกล่องร้อยเหมือนเดิมดีละ
เออเดี๋ยวดูก่อนกล่องร้อยแต่อาจจะโมอย่างเช่นคันเนี้ยผมก็โมไปแล้วเนี่ยกล่องอ่ะ เอ็มร้อยห้าสิบเนี่ย
โมไม่โมดูรอยเชื่อม
อันนี้ซิงน้ำซิงน้ำเอาซิงเดิมไปทำซิงน้ำ
โอ้โห
เออก็จะประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TEE X2 ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะยกขึ้นรถละยกขึ้นรถเสร็จเดี๋ยวเราจะจะได้เดินทางกลับ
ใช่
นะครับเพราะว่าวันนี้เอามามาร่วมสนุกกับเขาเฉยไอ้ปาล์มก็กลับไปแล้ว มาแป๊บเดียว ข้าวก็ยังไม่ได้กินใช่ไหม
ไม่ได้กินเดี๋ยวน่าจะจอดหากินข้าวนึง
อืมข้าวยังไม่ได้กิน เออเราหาซื้อซื้อข้าวเซเว่นกินกันนะ
แล้วกลับบ้าน
นะครับก็โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง TEE X2 ก็อย่าลืมฝากกดติดตามน้องชายผมด้วยนะครับตัวขับระดับมือฉมังเดี๋ยวเร็วๆนี้อัพ step ใหม่ให้ นะครับก็อาจจะโดดดึงๆทีเนี้ย
<laughs>
อาจจะโดดดึงๆดึงๆเลยนะครับ
เอ้ยวันนั้นผมไม่เรื่องอะไรอะไรสั่งวันนั้นวันนั้นหลังจากที่เราขายถ่ายคลิปเสร็จไอ้กล่องร้อยห้าสิบอะ
อืม
ผมบิดเล่นผมเกือบคว่ำเว้ย
เออต้นมันแรงนะร้อยห้าสิบอ่ะ
แม่งลอยแล้วเกือบคว่ำ
<laughs> อันตรายอันตรายก็
ดีมีสติคุมมันอยู่
เออก็ดีละนะครับก็โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเจอกันนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ได้เห็นช็อตที่ผมไปดันกันก็อาจจะเห็นนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขอคลิปจากเจมมาเพราะว่าเจมมันมันติดกล้องหน้ารถไว้อยู่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ อืมนะครับ
แต่เราเรา ดันยาวเลยอะ
อืมผมดันผมก็ดันสนุกสนุกกับเขาไปเฉยนี่แหละโอเคทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายเจอกัน